ผมช่างกรครับเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ ดี ซี นะฮะ วันนี้ผมมาส่งชุดแผงนะครับ สองแผง กับปั๊ม เก้าร้อยสิบ วัตต์นะฮะที่นครพนม
เป็นนับปังได้ปีหน้านี่
เนี่ยครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมพายุเข้า ครับพายุเข้าเหมือนเดิมเลย ก็ยังไหลอยู่นะครับ เรื่อยๆได้แรงๆ
เรื่อยๆสิได้นำเรื่อง
ไม่มีแดดไหลประมาณนี้แล้วครับ สองนิ้ว สองหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง ครับอันนี้ ลูกค้าจะติดตั้งเองนะฮะส่ง สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ครับช่างกร แรงตามแดดนะครับตัวนี้
เอาหามลงไปอยู่
เอามาส่งลูกค้าติดตั้งเองนะฮะ มืดท้องฟ้ามืดเหมือนเดิม ไม่มีแดดเท่าไหร่ แต่น้ำก็แรงอยู่ครับ
นี่เดือนห้าแล้ว